Ok, nhớ xong cho này cho chị tôi vào chế sĩ đây hôm nào cái này có là cổng thập bé Hmong Life Cooking Show nhớ tao sở Hmong TV network bây giờ vừa trâu sẵn nào được thế sở hôm nào là chị cú đã có chờพี่แหม่มพอดีตัวตอนไหนเขานาเทียว่าเจอ
สวัสดีค่ะ
เยอะจุกว่าตัวตอนนาเทีย
โอเค
so bây giờ tôi uống ít tuần chế nó ok tuần chế này là tuần chế chú style อีสานโอเค
อีสานแล้วก็บวกจีน
โอเคอีสานที่จีนนะโอเคตุนเจจูสไตล์อีสานที่จีน so ครับrecipe เนี่ยข้างนอกยี่ห้อแหม่มพอดีแต่ก็วัวเราไปเฉยเตานอด้วยอย่าเลยกู so ข้างนอกจุกว่าอันนี้คือยี่ห้อตัวชาตัวนั้นโอเค so ไปใช้ตุนเจเนี่ยว่าจะพี่แหม่มครับปลาตัวนี้เราจะเริ่มทำยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วสูตรเนี่ยเราจะหั่นสามชิ้นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะหั่นเป็น
โอเค
diamond อย่างนั้นก็ได้แต่วันนี้พี่เลือกสไตล์นี้ลองดู
ครับ
เพราะว่า
โอเค
เราก็มีทานใครที่ชอบหัวนะคะ ก็ตัดหัวไป เดี๋ยวเริ่มต้นดีกว่า เดี๋ยวให้ผู้ช่วย
อืม
สิ่งแรกเลยเอาขิงเนาะ
โอเค
เหมือนเดิม
โรยหน้าใช่ไหมครับหรือว่ายังนะครับโอเคต้องคลุกก่อนใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เราต้องคลุกก่อน นะคะ เดี๋ยวให้น้องก้าวทำเลย
โอเควันเดนเดี๋ยวนะตุนเจนะโอเคตุนเจ
หยิบถาดนี้มาใส่เลยค่ะ
นะไปอย่าอวลินาไปอย่ามดอย่าไหลลินาละเตาแล้วก็สามารถไหลเอาเดมินช่วยตัวกูอีละเตาโอเค
มาเอา ค่ะยกมาทั้งจานเลยค่ะ
โอเค
นะคะ ใส่นิดนึง แล้วก็เอาพริกนะคะทานเผ็ดไหมคะ
โอเค
ได้
มั่วค่าเทียบกับจ้อนะโอเคเอายกสูงหน่อยดีกว่าโอเคค่าเทียบกับจ้อเทียบลงมะนาวโอเคใบมะกรูดโอเค
พอละ เอาทีนี้เนี่ยปกติแล้วถามน้องก้าวชอบเห็ดเล็กหรือเห็ดใหญ่
ผมชอบเห็ด
ได้เลยทุกอย่างนะ
นี่ดีกว่า ทั้งสองอย่างได้ไหมครับหรือว่า
อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะต้องสองเลยเนาะ
เอาอย่างเดียว ทั้งสองนะทั้งสองอย่างเลย
หยิบมาใส่เลยใส่นะ
ใส่เยอะป่ะครับ
ก็พอประมาณจริงๆแล้วปลาแค่ตัวเดียวเนี่ยใส่นิดเดียวพอแต่ว่าอันนี้จะทำเผื่อเรามีปลาสองตัว
พอประมาณ โอเคครับ
แต่จะทำโชว์ก่อนนะคะ
โอเคใส่เยอะเลยโอเค
แล้วก็เอาปลาเนี่ยมา ที่ชอบเขาเรียกเห็ด
จริงๆจริงๆแล้วเอาเห็ดอย่างเดียวก็ได้หรือว่ายังไงหรือว่า
แต่จริงๆแล้วทราบไหมเห็ดสุขภาพเนี่ยบอกคุณผู้ชมได้เลยว่าจะต้องมี3แบบ
อืม อืม
เห็ดนะ3ตระกูลรวมกันแล้วเป็นยาค่ะเป็นสมุนไพรอันนี้ก็เรียนมานะแต่เนี้ยเรามี2อย่างไม่เป็นไรเพิ่มพี่ชอบเห็ดเพิ่มอีกหน่อย
อ่า ครับ โอเคยังครับเพิ่มอีกหน่อย โอเค
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็คือแบบสูตรอีสานนะคะคน ทีนี้เดี๋ยวให้คุณพ่อช่วยตักซอสนะคะผสมเลยดีนะคะจะได้อาหารจะได้
โอเคจะมาอยู่แล้วจ้า
จะไหนก็ยาเต้าเจี้ยวนะจะก็ไปหู
ตัก 2 เต้าเจี้ยว 4ช้อนค่ะ
ยา
โอเค
จะก็เต้าเจี้ยวในรอนแต่อีจอน้องเต่าแล้วจะไปเจ้านั่นเด้นะแล้วจะไปเจ้า
ส่วนผสม
ยา
เอาตัวกูสั่งของผมหาเปล่าแปลสุดหน่อยอ่ะ
อ่า
ค่ะใส่ไปเลยค่ะ
อีแปล เต็มไหมพอไหมอ๋อแต่
4 ช้อนค่ะ
สี่ช้อนครับเปล่าเดียนะโอเคเป๊เดียเดียที่เป๊นะโอเคโซเดียที่เปล่าโอ
เอ เก
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็จะใส่
เค นี่คืออะไรครับ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
โอเคจะในน้ำมันหอยแล้วจะว่า
ใส่เพื่อให้
oyster sauce นะโอเค
มันหอม
จอกันนี้ชื่อค่ะโอเค
ซอส มีซอสมะเขือเทศซอสอะไรนะเนี่ยซอสภูเขา
ซอสปรุงรส ปรุงรส
ใส่เพื่อให้หอมเวลานึ่งแล้วจะหอมมาก
ภูเขาทองจะในภูเขาทองนะโอเคซอสภูเขาทอง
นะคะ
เอาแต่อย่า
โอเค
แล้วก็ซอส
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
จะในยาซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอมนะโอเค เท่าไหร่ครับ
สอง
อย่างละสองครับ
ทวนนะเมื่อกี้นี้อะไร
โอเค จะน่าจะเต้าเจี้ยวโอเค
เต้าเจี้ยว4 ช้อน
เต้าเจี้ยวเปล่าเดียนะโอเค น้ำมันหอย
2 อย่างละ 2
ออกคอนะโอเคออเดีย ซอสภูเขาทองออเดียเทีย
ค่ะ น้องก้าวคลุกเลยทีนี้
อาชี อาชี ซีอิ๊วขาวออเดียเทียนะโอเค so ถามว่าจะจอเกเนี่ยมันดอmake sure กันเลย mix โอเคเทียเลย ย่อหล่อย่อโอเคนะโอเค
ง่ายง่ายง่ายไหมคะ
ง่ายง่ายถ้ารู้ก็ง่ายถ้าเราไม่รู้ก็
ง่ายไหม เนี่ย easy มาก
ผมแค่นี้ก็รู้สึกหอมแล้วเดี๋ยว
อืม
รอให้เสร็จ จะเป็นคนกินคนแรกเลย
แล้วเดี๋ยวมันจะมีน้ำขึ้นมาเวลาเราไปนึ่งใส่ซึ้งเหมือนเดิมนะคะปลาเนี่ย15
ครับ
นาทีเท่านั้นเมื่อกี้ได้ชิมปลาจระเม็ด
ครับ
นึ่งสไตล์ฮ่องกงใช่ไหม
เจตุนเจจูที่อย่างเก่านะโอเคก็จูเกาชี้นาทีซื้อในช่วงเลยจะน่าก็มดดอกกันเนื้อชี้ดอกโอเคนะเดี๋ยวไปจะไปว่าไปจะไปชอบเขาจูนะโอเคขอเยอะ
ทีนี้พอเราได้ปั๊บ ทีนี้ลองชิมดูมันจะออกเค็มนิดนึงเดี๋ยวขอพริกเอามาเทใส่เลย
ตัวนี้จะออกมาเป็นไงเผ็ดๆหน่อยชอบ
ก็เป็นแบบสูตรอีสานต้องให้เผ็ดนิดนึงนะคะเอามาใส่เลย
โอเคจะชอบหมอเนี่ยเราใช้อีสานเลยอย่าอินยนจีชอบไม่จีนะโอเค
เดี๋ยวชิมดูสิคะชิมดูหน่อยไหมว่า หอมจังเลยแต่ขาดเผ็ด
อืมโอเค ใส่ที่หลัง
วิธีเราชิมก่อนที่เราจะขึ้นเราใส่ไปเลยนะคะ
กูยังไม่จะดอจะละดอจะ好东西的是นะโอเค
ตัวนี้เป็นสมุนไพรหมดเลยนะคะ
โอ้สมุนไพร
เป็นสมุนไพรทานแล้วไม่อ้วนด้วยนะคะเมนูตัวนี้เอามาฝาก
โอเคจอกันดอจะนอก็นอตอนทอเชียนอตรงเจซนะโอเคเป็นนอตันทอได้เพียเทียว่าได้mushroom
ก็เราทานได้หมด
จนเย่นอเทียชัวยาวมั้ยนี่ทอนะ
มัดรูมอย่างที่บอกนะคะเราต้องเลือกให้ได้3แบบแล้วเราจะได้เป็นแบบ เป็นยาไปเลย
เป็นยาสมุนไพรเลย
เดี๋ยวเราก็นำปลาไปเนี่ย
แล้วเห็ดนี้มีอยากขาดอย่างมันเห็ด
เห็ดไหนก็ได้แต่เวลาเราทำอาหารเนี่ยปรุงอาหารเราก็ใส่ให้เป็นเห็ด3อย่างอาจจะเป็นเห็ดใหญ่เห็ดเล็กรวมให้เป็น3เดี๋ยวเราไปขึ้นเปิดแล้วใช่ไหมคะ
โอเคจอนจงให้เตียจูโอเคเจ้าไปจูดอกจูถ้าจ่าลีกูชินาทีซื้อตุนเจน่ะเสียจงน่าเลย so ใช้ในลูกมองนะโอเค ตุนเจเนี่ยน่ะตุนเจว่าสไตล์อีสานเนี่ยน่ะเสียนะโอเคในป่อแต่กูไม่จูน่ะเสียเลยกูยังกาจะลานชัวร์ไปเสียเตาชาที่ตอนนอกโอเคเลย
สุกแล้วยกมาเลย
so ว่าจงนะโอเคนี่กูเห็น
ร้อนไหม
โอเค
เดี๋ยวนะวางไว้ก่อนนะ เราจะต้องแต่งหน้าให้สวย
โอเค
พร้อมเสิร์ฟ
đó chi này cá này lò cho nó có decoration นะโอเคเนี่ยchủ tàuตกแต่งเลยtàu kho cái này chúng có để tuần trên này xin chỉ cá thế ok
เห็นไหมจะมีน้ำเห็นปะแล้วเด็กๆจะชอบมากเอาไปทานกับข้าวเหนียวก็ได้
โอเค
เอาข้าวเหนียวมาจิ้ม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 
นี่จะในที่เห็นnóว่าmắm lẩu ok นี่เห็นnó mắm lẩu cho lần chưa giờ qua nó là như tàu tiếngอย่างก่อนเที่ยงอย่างเป็นnó là gì à ok
วาง
โอเคนะ
โอเค
โอเค
แต่ถ้าใครที่บ้านใครที่มีจานที่เป็นรูปปลานะเราไปแต่งเวลามีแขกมาที่บ้านเนี่ย รับรอง
Giờ thì ít lúc chế thì ok bé tàu nó cho số mỏ cả nửa mua mua variety lấy mua colorful bé tàu giờ cho tài cả nửa dùng cao dùng tới lúc lo dùng nó là giờ 我 shape dùng là lấy one J lo 我讲钱通补咯，tới nó cho là chia vào chế một cái sau này bé cho là bé cho我chế nó cho làm chúa đó họ là nửa hai อยากก้าใช่โอเค
ชิม ชิมก่อนนะ
อร่อยไหมครับพี่
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูดแล้วก็แต่งหน้าตาเหมือนเดิมเห็นปะ
ถูกใจป่ะถูกใจ ผม คงจะรอไม่ไหวต้องกินแล้วล่ะ
โอ
เออ้
เนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านนี่คงจะแบบ เห็นแล้วอยากจะมาชิมเอาช้อนมาลองชิมดูซิ
หาช้อนกัน
คุณผู้ชมคะนี่คือสูตรคุณแม่คุณแม่ให้มานะคะเนี่ย
อืม
คุณยายคุณยายให้มา
โอเคจริงๆป่ะ
จริงๆจริงๆพ่อพี่คนจีนนะ
เออโอเค ขนาดยาว่าขนาดยาพี่แหม่มพอดีให้เดี๋ยวปอที่เยอะขอสู้ในยปอที่เยอะวันเดนะโอเค
My father Chinese คุยไปนะพี่จะชิม
so ขนาดตกทอดรอแล้วยาเนื้ออีจือว่าอีเนื้อป้องเราเลยจะอันนี้จะสีเราเจ้าเราเจ้าเราหนึ่งนี่เลยเนาะ so เขา recipe นี่เขาหนึ่งว่าเราไปเสด็จเตาชาที่เตาเกิดโอเคคุณท่านหนึ่งว่านะกูตื้อเนี่ยเกิดเตามันจีเท่ากูสาแต่ในจะแต่ว่าแต่เสียในจะเตาที่อย่างเก่าเท่าโอเคตุนเจนะ我用意那是我他这个节目就空到一桌，他就被酒他这里够吃出来能够那提的还能够吃那提呀，个了เขา酒股他去股呢，所以这你是啊，就已经到那了，OK，从那那了，所以不要别闹得别晒是呢，OK。
จะต่างกับคราวที่แล้ว
อืม
ใส่ นั่นไปด้วย
อะไรทิ้งนะครับ
รู้ไหมว่าทำไมเราทำอาหารเนี่ยต้องให้อร่อยมันอยู่กับอะไรรู้ไหมทราบไหม
ผม
ทานเข้าไปก่อนแล้วพี่จะบอกอ่ะชิมรู้ว่าตอนนี้อยากชิมละ
โอเค
อ่ะ เป็นยังไงบ้าง
อืม
อีสานไหม
ชอบ
เผ็ดนะ
เผ็ดอืม
ก็ขึ้นอยู่กับใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะ
อืมอืม
อาหารจะอร่อยนะคุณผู้ชมต้องใส่ใจค่ะ
อืม อืม
ใส่ใจเข้าไปรับรองอร่อยค่ะ
rau mỏ ok 我到外头这你要加多一点那包，做好正经的那的好，从此对你玩的那你没能学我的好天那就带毛我个我带浪的你嘎叉出错带我个别闹得啦那 ok
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีไหมเราต้องแบบไม่ต้องนัดกัน
อืม
เราเอาคนผู้ชมให้กำลังใจที่อยู่ตรงแถวเนี้ย ถือช้อนมาคนละช้อนเข้ามาเลยดีไหมคะ Please come enjoy with us try
โอเค come here กูสาวแต่ละเชดกูสาวเธอไปเช่าเก๋เทียโอเค
ที่แน่ๆนี่มือแคมเมล่าเนี่ยน้ำลายไหลแล้ว
จริงๆอยู่ไม่ค่อยนิ่งแล้วล่ะ
<laughs> เขาต้องอยากมา อ๋อลองมาชิมดูนะคะลองเอาชิมดูหาช้อนมาเดี๋ยวเอาช้อนให้
อืม
ลองชิมดูนะคะรสชาติก็บางทีนะเราต้องทานอาหารที่แปลกๆมั่ง
อืม
เมนูนี้ไม่มีขายตามร้านอาหารนะไม่มีค่ะไม่มีน้องเข้ามาชิมได้นะคะ
จริงๆเสียดายไม่มีข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวเหรอเอาไว้คราวหน้าอันนี้ให้ชิมก่อน
เออ อืม
เป็นยังไง
ชอบป่ะ
อืม
ใช้ได้ไหม
ที่หนึ่งเลย
อืม
นะเราก็ทำแปลกๆอยู่ที่ว่าเราชอบเผ็ดชอบแล้วก็ใส่ดัดแปลงของเราไปนะคะแล้ว
อร่อยค่ะอร่อย เอาอีก <laughs> เอาอีก
เห็นไหมอะไรที่อร่อยอร่อยไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านตลอดใช่ป่ะ
ก็คิด
อือฮึ
ก็ทำเองที่บ้านก็ได้
ไม่ เราก็ดีไซน์
มันสะอาดกว่าค่ะอืมสะอาด
ใช่ใช่ที่เราชอบ
ถ้าเราไม่รู้เนี่ยไปหาผู้รู้อย่างเช่นพี่แหม่มครับ
อุ้ยไม่เก่งขนาดนั้นแต่หมาย
ค่ะ
จริงๆอืม
ถึงว่า คือความที่ชอบรับประทานอาหารที่มัน healthy ที่มันไม่ต้องอ้วน
อืมอืม
อือฮึใช่ค่ะ
ของทุกอย่างนี่ทานได้หมดนะ
อือฮึ
เราไม่ทิ้งนะคะเนี่ยขาเขินนี่ทานได้หมด
อืม โอเค
อือฮึ
เลย
โอเค错亚什么但那个闹到单超呢？
นอกจากทอง
OK，这好错亚呢，你要我สมุนไพรเรา要
เป็นไฟเบอร์
yeah OK 你个莫皮啊莫
แบบ รับรองไม่มีหน้าท้อง
莫皮啊，天莫椰呀，เอาไปอย่างทอเกเทีย莫做老对不对呢？จะเป็นเหยียนอกซื้อจะนอนกูป้าจะแต่ก็นอนกูป้าแต่อยู่ปลาแค่อยู่ด้วยเจ๋ที่ฉี่โอเค
Thế nên giờ chúng ít khó thì giờ nên muốn nó tỏ lá là chỉ nên chỉ bỏ thì là bỏ sợ là chỉ là chả bỏ hú này giờแต่chỉ
อืม
mà giờ thì giờ từ là ô dù nó chỉ nửa sợ nửa hú hú đua nó nè
พอแล้ว ต้องเบรกเดี๋ยวทีมงานไม่ได้ทานนี่เขายังไม่เป็นยังไงมันเป็นยังไงแซ่บบอแซ่บ
ขอกินน้ำด้วยไหมแซ่บแซ่บอีหลี
แต่
แซ่บอีหลี
อืม อืม
อย่าทรมานมือกล้องเลยค่ะมือกล้องน้ำลายไหลแล้ว
เอายังเข้ามาดิเข้ามา
อร่อยค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมหวังว่า
อืม
ทางทีมงานคงจะไม่ถูกใจไม่มากก็น้อยนะ
อืม
ก็เอาใครที่มีไอเดียมากกว่านี้ก็สามารถไปดีไซน์แล้วก็
อืม
get ไอเดียใส่เทคนิคของแต่ละท่านไปนะคะ
จริงจริงอือ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ใส่cho là cho tao chính
โอเคเนี่ยว่าเขาเนาะ 这里古闹呢，เขาเนาะซึ่งค้าขึ้นเขาเลยนะโอเคอย่าเดี๋ยวนี่คือการในปอกเขาเนาะไปอวกเขาเนาะในสาโอในไปอวแต่ว่าแต่เจในมือจีจงด้วยเขาเนาะเทียนในจีหรืออยากจะเขายิ่งเตาที่อย่างเก่าเทียโอเคหรือ用以为เนาะซื้อเขาก็อวอีอย่างนี้ไปอวเขาเนาะซื้อน่ะจะนี่ perfect ปัวขอไปนอนข้างนอกเลยกูเหนียนอนเลย
ค่ะ
So one day 呢，这话被สาทอจอด Hmong TV network อยากสาทอจอดพี่แหม่มพอดีขอขอบคุณที่พี่มาช่วย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ทำอาหาร แล้วก็ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างด้วยคือ วันนี้ก็ได้เรียนรู้ปลานึ่งแบบจีนอีสานโอเค
ค่ะ
ก็อร่อยมากขอบคุณครับอือ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อือ